10,000원 10,000원 다 이거는 있는 거 10,000원 이거는 10,000원 네. พ่อของดีพี่น้องพ่อของดีโอ้ยมาใหญ่เอาเดี๋ยวเอามาเอามาเอามา ก็สิมีร้านอันนี้ร้านของสดก็จะเก็บไปหลายแล้วได้พี่น้องเพราะว่ามาสวยตอนนี้มันบายแล้วเนาะพ่ออันนี้พี่น้อง
예, 그거 하나 가져가시면
เอาโอ 5,000원.
5,000원.
ว้าวโอ้ฮ้อนแห้งพี่น้องฮ้อนบักคักเลย เออพ่อใหญ่เขาโฮมมาเร็วๆเอาโฮมปะ พากันมาย่างตลาดนัดพี่น้อง มันเป็นตลาดนัดที่เป็น
Give it the card.
เขาสิวนไปอำเภอหนึ่งแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอไปจั่งซี้แหมพี่น้อง
Give me the card.
ตำบลนี่เป็นตำบลซับเกียวอำเภอเยซานจังหวัดชุงชองนัมโดพี่น้อง มันก็สิวนมาอยู่นี่ วันที่ 2กับวันที่ 7 มันสิวนมาเทื่อละ5มื้อจั่งซี้ วันที่ 12 วันที่ 17 วันที่ 22 วันที่ 27ไปจั่งซี้แหมพี่น้อง มันสิละวนไปจั่งซี้เรื่อยๆ มื้อนี้พากันมาเอาเงินที่เขาแจกเป็นเงินสวัสดิการเพื่อสิให้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปเอาเงินก็เลยพากันแวะตลาดก่อน ร้านแรกก็คือร้านขายขนมโดนัทพี่น้อง มันจะเป็นโดนัทเป็นปาท่องโก๋ยัดใส่ก็มีพี่น้อง แล้วก็โรยน้ำตาล ร้านนี้ก็ขายบ่ค่อยแพงพี่น้อง 3 ตอน 5,000 วอนก็ราวๆประมาณ 120ฮอด130 บาทพี่น้อง
네, 한 번, 한 번.
3번 주세요. 예. 아, 네?
5,000원.
5,000원. อยู่เกาหลีนี่ของสิราคาตั้งแต่ 1,000 วอนขึ้นไปเด้พี่น้อง ตีเป็นเงินไทยประมาณ 20 กว่าบาทถึง 30 บาท แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนเนาะพี่น้อง แต่บัดยามขายเขาสิจับขายให้มันได้ 5,000 วอนพี่น้อง ให้มันง่ายกับการทอนเงินน่ะนะ แซ่บอร่อย ส่วนทางนี้ของสิราคาถูกกว่าทางพุ้นเด้พี่น้อง มันอยู่ข้างในกว่ากันนะ ข้างนอกมันสิแพง 홍시 ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูของลูกพลับพี่น้อง เขาก็สิเอาลูกพลับมาขายนี่หลายหลายก็สิเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกพลับตกเกรดพี่น้อง ซุมที่มันของราคาดีๆ หรือว่าของที่คุณภาพดีๆก็ขึ้นห้างเบิดแล้ว สิยังแต่ซุมที่มันตกเกรดที่มันราคาถูกๆแบบจั่งซี้
네, 홍시.
อุ๊ย
난 홍시 this hard. 딱딱한 감.
네, 딱딱 but we can eat.
네.
네. Not 말랑말랑. 네, it's okay. 안녕하세요.
단감 얼마인가요? 단감 아니에요? 그 직접은 못 먹나요, 그러면?
직접은 못
못 먹어요.
떨궈서.
떨궈서 먹어요. 얼마나 기다려야 되나요? 그러면 연시되는데?
ลูกพลับจะมีอยู่สองชนิดเด้พี่น้อง ชนิดฝาดกับชนิดหวาน ชนิดฝาดนี่สิต้องบ่มให้มันสุกก่อนเด้พี่น้อง ให้มันสุกคือบักม่วงนี่ล่ะ มันจั่งสิกินได้ มันจั่งสิมีรสหวาน มันจั่งบ่ฝาด แต่ว่าซุมพันธุ์หวานนี่สิกินกรอบๆ กินตอนมันดิบได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นพันธุ์ที่กินดิบบ่ได้พี่น้อง จะต้องท่าบ่มจนกว่ามันสิสุกพู้นแหล้วพี่น้อง มันก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์ว่าซั่นแม่ค้าว่า ซุมหน่วยน้อยลังละ20,000 วอนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ500กว่า ส่วนซุมหน่วยใหญ่ก็ลังละ25,000ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ600กว่าบาท ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นลังใหญ่หน่วยใหญ่กว่ากันพี่น้อง
ซื้อลูกพลับลังหนึ่ง
네, 맛있게 드세요. ว้าว พ่อใหญ่เราได้แต่ยากแบกแล้วบัดนี้
뭐?
ฮะ something ตลาดก็จะเป็นตลาดขายคืออย่างตลาดนัดบ้านเฮาไหมพี่น้องเนี่ยก็จะมีแบบขายเบี้ยผักนำอยู่ทางนั้นนั่นค่ะเพิ่นจะขายเบี้ยผักน้อยๆนำพี่น้อง 조심해 하니 아니야 조심해. 우와 야 저기 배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  ไปเบิ่งทางพี่พี่น้องแม่ยายเรานั่งอยู่ผู้เดียว 배 안녕하세요.
안녕하세요.
배 얼마예요?
10,000원이에요.
10,000원?
응,
10,000원 다?
응, 응.
이거는 있는 거 10,000원?
10,000원, 응,
이거는 10,000원?
응.
네. 와, 비싸요. 네.
이게요?
네, 네. 쓰세요. 우와 แม่ยายเราขาย อันยอด อันนี้ ใบอันนั่นเด้พี่น้อง ใบอันมันเทศไหมพี่น้อง แม่นมันเทศเขาเอาไปผัดเด้พี่น้องไปเฮ็ดกับข้าว นี่ก็หัวหมูพี่น้องอ๋อเบิ่งลูกแพรขายถูกถูกพี่น้องแต่บ้านก็บ่งามหรอกว่ะ 이거 주세요.
응, 응. 이거 저기 하면 있잖아.
네.
저기 주스 갈아 먹어요. 거기 하면은
네.
주스 갈아 먹어요.
하?
If it's not, can make cubes.
응.
아, 그래.
너무 익어가지고 달긴 다 엄청 다는데
네.
갈아 다 드시라고 맛 빨리 다 드시고.
Sure.
예, 예.
아, 네.
10,000원.
우와.
어디 먹어요?
표, 이거는 괜찮아요?
10,000원. 응, 응.
네. ได้เลยอันนี้พี่น้องปึ๊บปึ๊บวาง주세요. 네. ใช้แค่นี้สุด
네.
네.
밥에도 잡수셔요?
네, 네.
네. 네. อันนี้หอมพี่น้องหอมโอ้โหเพิ่นมีเบี้ยผักนำเด้พี่น้องเบี้ยผักมาขายบัดเบี้ยน้อยๆสิบักหลายเด้พี่น้องเทิงผักอิหยังแหน่พุ่นน่ะอุ้ยอันนี้หอมพี่น้องหอมญี่ปุ่น อันนี้หอมญี่ปุ่น หอมญี่ปุ่น อันถาดละหมื่นพี่น้องนี่ถาดละหมื่นพุ่นน่ะหลายหมื่นก็ประมาณ300พี่น้อง200กว่า300ป๊าดผักกันสลัดแหมคันมีที่ไปตะปลูกอยู่เด้พี่น้องนี่มันหยังบุว้าวผักกันสลัดแหมคันมีที่ไปตะปลูกอยู่เด้พี่น้อง นี่ร้านดอกไม้นะพี่น้อง No, no, it's okay, honey. 네, no, 아, 아니요. But no, it's not eat. 와, 예쁘다. 오. พอของดีพี่น้องมาของดี 얼마예요? เดี๋ยวเอามาเอามาเอามา โอ้อันโฮมเพิ่นเฮียเพิ่นล่วงพี่น้องซอยซอยไปยาย
왜 자빠지고 있어?
เด้
뭐 드려? 국수 드려요?
네. 아, 괜찮아요?
네, 괜 찮아 요.
아 니, 아니, 아 니, 아니요.
나 도 여기가 땡겨서 그런가 봐.
아, 네.
여기가 땡겨서.
<laughs>
제가 바람 좀 한번 바꿔서.
จับซอยไหมยายเนี่ยลมกลับมาแห้งแห้งพี่น้อง
내 놔두세요.
เออเออเออเด้
나와서 놓구만. 뭐 드려요?
괜찮아요?
뭐 드려?
네,
번데기?
이거는
5,000원 10,000원.
아마 5,000원?
어.
5,000원 주세요.
어떤 거 드려? 5,000원짜리 10,000원짜리 드려?
네, 5,000원 주세요.
어?
5,000원짜리 주세요.
10,000원짜리 사올까요?
5,000.
아니요, 5,000원짜리.
네?
10,000원짜리 드릴까?
아, 5,000원. 작은 거 주세요.
10,000원짜리가 나아요.
5,000원.
아, 5,000원짜리 주세요. 아니, 아니, 5,000원 주세요.
5,000원짜리만 드려요?
5,000원, 네. 5,000원 주세요.
그래요. 두 번 닦아서 잡수세요?
와. 와, 고맙습니다.
두 번 닦아서 잡수라고. 두 번 닦아서 굵은 소금을 가네요.
<laughs>
어.
네.
애들은 청양고추 하나 넣고 물 많이 잡아요.
고맙습니다. 네. 와, 많아요. 하네요.
조금 넣으면 깔깔하니까.
You know how to cook?
네. 하?
How to cook this?
네, I know. Thailand. We eat a lot of
고맙습니다. 물 좋아서 맛있어요.
Thailand. มึงดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วได้ของผู้ใหญ่แล้วได้ของแล้วก็ยากคนใดแล้วเอ
수고하세요.
อ
네, 고마워요.
네.
네, 네, 갑시다. ไปไปไป
또 하나 더
นะเราว่าสิบ่เอารถเข็นมากนะบ่ได้ดอกบ่เอารถเข็นมาเจ้าสิแบกจังไดบ่รู้บักหลายบ่น้อยๆพ่ออันนี้พี่นาง
예, 그거 하나 가져가시면
เอา 5,000원.
5,000원, 예.
ว้าวอีกถุงหนึ่ง 한 개 주세요. 네, เอาถุงหนึ่ง
가져가시면 되고.
네, 네. 아, 표, 이거는 괜찮아요?
어,
네, 네, 주세요. 네.
5천.
네. 수고하세요. 와, หนึ่งนะพี่น้อง อามาสิส่วนใหญ่ก็สิเป็นเกษตรกรกับพ่อค้าพี่น้องเพิ่นก็สิมาก็สิมีร้านอันนี้ร้านของสดก็จะเก็บไปหลายแล้วเด้พี่น้องเพราะว่ามาสวยตอนนี้มันบ่ายแล้วเนาะว้าวปูทะเลว้าวปูม้า 닭발 얼마예요? 5,000원? 와, 한 개 주세요. 네, พี่น้อง 네. ว้าถือพี่น้องถือๆเนาะ อุ้ย พุ่นพี่น้อง เห็นบ่ พาคุณนำ พ่อใหญ่ลาวก็ยืนถ่าอยู่พุ่น ซื้อหยังหลายแท้ลาวว่า <laughs> ไปแล้ว ลาวไปแล้ว ได้ทาง แต่ของกินหลายๆ กลับมาฮอดบ้านเฮาสิต้องมาเอาลูกพลับนี่แยกออกจากกันเด้อพี่น้อง บ่ให้มันเต็งกัน เพราะว่าเฮาสิบ่มให้มันสุกเนาะ แต่ว่าบ่มให้สุกนี่ก็บ่ได้บ่มหยังยากเด้อพี่น้อง ก็เอาวางเรียงๆๆใส่จั่งซี้ไว้แล้ว มันก็สิสุกของมันเองไปอัตโนมัติ เพราะว่าซุมนี้มันก็แก่แล้ว แต่ว่าซุมนี้มันผัดเป็นตกเกรดเด้อพี่น้อง
สอง สาม สี่ ห้า หก นับหน่วยก่อน ได้จักหน่วย หก เจ็ด แปด เก้า 10
ปกติเกาหลีเด้ บัดยามผลผลิตที่เขาออกนี่ เขาสิเอาส่งตลาดชั้นบนก่อนเด้พี่น้อง ตลาดชั้นบนก็คือซุมที่ต้องเอาเข้าห้างนะพี่น้อง เข้าห้าง เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ ซุมนี้จะเป็นของที่คัดเกรดคุณภาพดี ผิวสวย ลูกสวย แปลงสีขนาดได้ คันซุมใดที่มันตกเกรดลงมาแน่ มันก็จะเป็นหน่วยน้อยหรือผิวบ่สวยจั่งซี้ เขาก็สิเอามาเร่ขายตลาดล่าง ก็คือซุมตลาดนัด ตลาดสด ตลาดหยังแปลงสีพี่น้อง ราคามันก็สิถูกกว่ากัน แต่ว่าคันซุมหนึ่งคันตกเกรดหลายๆ เขาก็บ่มาขายเด้พี่น้อง เขาสิเอาถิ่มเลย ถิ่มกลายเป็นปุ๋ยอยู่ในสวนเขานั่นแหล้ว คนส่วนใหญ่คนไทยบัดยามเฮามาเฮ็ดงานจั่งซี้ เห็นของเขาถิ่มเฮาก็อยากกินเนาะ มันก็คือมันดีๆอยู่น่ะนะ มันเสียดาย เขาก็ไปเก็บกิน แต่ว่าเจ้าของสวนเขาก็บ่หวงดอกว่า ก็เพราะว่าภาษาธรรมดาเก็บกิน แต่ว่าคันเฮาจะไปขอซื้อ หาลางเทื่อเขาบ่ขายเด้พี่น้อง อย่างบักแตงโมจั่งซี้ ซุมหน่วยที่มันตกเกรด ซุมไซส์มันบ่ได้ หน่วยมันบ่ใหญ่จั่งซี้แหม
45 หน่วยพี่น้อง 45 หน่วย เออ 20,000 25,000 บ่แพงพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่เด้ ใช้ได้อยู่เด้ราคา บ่ให้มันเต็งกันนะ
เว้าพื้นบักแตงโมที่มันตกเกรดเนาะพี่น้อง หน่วยมันบ่ได้นั่น เฮาสิไปถามซื้อเขาบ่ได้เด้พี่น้อง เขาบ่ขาย เป็นหยังวะติ เขาย้านเฮาเอามาขายแข่งตลาดบน ย้อนว่าของมันหน่วยน้อยกว่า คนมันซื้อง่ายกว่า ราคามันถูกกว่าจั่งซี้ ของตลาดบนเขาสิขายบ่ได้พี่น้อง มันก็เป็นนโยบายแล้วก็กลไกการตลาดของเกาหลีพี่น้อง มันดีอย่างหนึ่งคือมันซอยเซฟเกษตรกร เกษตรกรก็เฮ็ดเงินได้ รวยได้เด้พี่น้อง คนอยู่เกาหลีผู้ใดเป็นเกษตรกร เพราะว่าขายของได้ในราคาแพงพี่น้อง มันบ่คือบ้านเฮาเด้ สิมาอีเหลอีเหลงขายหน่วยละ 5 บาท กำละ 3 บาท 4 บาท อยู่นี่บ่ได้กินหยังดอก
ไปซื้ออยู่ห้างนี่ ว่าบ่ได้กินดอกราคานี่
แต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าสิตายโตดอกพี่น้อง อยู่ไสก็มีแม่ค้าที่อยากขายของถูกๆคือกัน ก็จั่งซี้แหล้ว เพิ่นก็ไปหารับเอาผลไม้ที่มันราคาถูกจั่งซี้เข้ามา
สองหน่วยนี่ต้องกินก่อนพี่น้อง มันเละละ มันเริ่มเละละ
อันนี้มันเป็นลูกแพรเกาหลีพี่น้อง คันอยู่เทิงห้างนี่ สามหน่วยนี่ก็ประมาณ 7,000 พี่น้อง 7,000 วอน แต่ว่าอันนี้ซื้อมาได้ตั้งว่า 10 กว่าหน่วย ในราคา 10,000 วอนพี่น้อง ก็ตีเป็นเงินไทย 250 ถึง 300 บาทพี่น้อง มันก็แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนเนาะ ได้แล้วเราก็ต้องเอาเข้าตู้เย็นเพราะว่าของมันหลาย อันนี้มันบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่ามันมีหน่วยที่มันสุกคักๆแล้ว4-5หน่วยนี่แหละพี่น้อง มันจะต้องฟ้าวกินก่อน